การจับชาวจีนที่หลบหนีเข้าเมืองของตมในตม ตมห้าในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่มีการจะมีการดำเนินการหรือมี กระบวนการจัดการยังไงต่อ
ครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็ เนื่องจากว่าทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยได้มาจับกุม ชาวจีนที่ได้หลบหนีเข้ามาจำนวน สิบเก้า คนนะครับ ซึ่งไปตรวจพบที่อยู่ใน หมู่บ้านนะครับแห่งหนึ่งนะครับในเขตของอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในมาตรการของจังหวัดเชียงใหม่ที่เราได้ดำเนินการมาตลอดนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันในบริเวณแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ช่องทางธรรมชาติต่างๆแล้วก็ การสกัดกั้นตรงด่านตรวจทุกแห่งนะครับ คนต่างด้าวและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ฝากให้พี่น้องประชาชนและทั้ง ทีมงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่ว่ากับทาง ชุดปฏิบัติการในส่วนของโควิดในประจำตำบลหมู่บ้านเนี่ยได้คอยสอดส่อง ชาวต่างชาติที่เข้ามานะครับโดยเฉพาะชาวเมียนมาชาวต่างชาติที่เข้ามาโดยไม่เป็นปกติวิสัยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณ ในที่ดังกล่าวนะครับว่ามีพบ ชาวต่างชาตินะพบว่ามีมีบ้านต้องสงสัยทางตม.ก็เลยได้ดำเนินการออกขอหมายค้นจากศาลแล้วก็เข้าไปจับกุมได้เป็น จำนวนชาวจีน สิบเก้า คนนะครับ ส่วนการดำเนินการนั้นก็คือว่าหลังจากนั้น ก็จะได้ส่ง ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเข้า ขึ้นสู่ศาลแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ทาง เรือนจำนะครับโดยในเรือนจำนั้นเนี่ยซึ่ง ทางมาตรการทางสาธารณสุขของเรานั้นโดยเฉพาะท่านสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็ได้ตั้งทีมงานไว้แล้วนะครับตอนก่อนก่อนที่จะ มี มีการที่จะเข้าไปในเรือนจำนั้นก็จะต้องมีการกักตัวเพื่อตรวจสอบอาการอีกจำนวน สิบสี่ วันก่อนที่จะเข้าไปในเรือนจำซึ่งก็เป็นมาตรการสำคัญในเรือนจำที่ทางสาธารณสุขร่วมกับทางราชทัณฑ์เนี่ยได้ดำเนินการอยู่ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
เป็นมาตรการของจังหวัดที่สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ถูกต้องครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ที่ ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนก็ฝากนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับก็ได้คอยตรวจสอบหมู่บ้านของท่านนะครับซึ่งในบริเวณชายแดนเนี่ยเราก็ใช้สภาพกำลังไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารตชดทหารพรานกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ชายแดนเนี่ยคอยสกัดกั้นที่ ชาวต่างชาติที่จะข้ามชายแดนช่องทางธรรมชาติมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการสกัดกั้นในด่านต่างๆที่ผมกล่าวเรียนเบื้องต้นแล้วนะครับ